สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับกับผม Doublekill Phatbeet นะครับก็วันนี้กลับมากันอีกครั้งกับเกม LINE Rangers นะครับผมก็วันนี้นะครับเราไม่ได้จะมารีวิว Ranger เก่าหรือ collabo เก่าอะไรทั้งนั้นนะครับและก็วันนี้เราไม่ได้จะมาเปิดตั๋วฟ้าด้วยนะครับ ผมรู้ว่าพวกคุณหวังให้ผมเปิดตั๋วฟ้าอยากอยากเห็นเกลือนะคือพวกคุณต้องเข้าใจผมด้วยนะครับว่าคือผมรู้สึกว่าการเปิดตั๋วฟ้าณตอนเนี้ย มันอาจจะไม่ช่วยอะไรนะผมคือผมอยากจะเก็บตั๋วฟ้าเอาไว้รอท่าทีก่อน เผื่อแบบว่าถ้าแสงมืดเดือนหน้ามันมีอะไรเซอร์ไพรส์ผมผมอยากจะเอาตั๋วฟ้านั้นไปเปิดตัวนั้นมากกว่านะครับ เพราะงั้นไอตั๋วฟ้าที่ได้มาจากไอ อีเวนต์อีเวนต์แชร์นะครับยี่สิบตัวแล้วก็สเต็ปวิ่งผมก็จะดองไว้นะไม่คิดจะเปิดละนะ คือ ถ้าผมได้มาผมก็ไม่ได้ใช้จริงๆนะเพราะว่าธาตุน้ำผมมัน โอ้ยังไม่ไม่จำเป็นอะตอนนี้คือ อย่าง Goblin Slayer เนี่ย ผมก็มีเอเลนแล้วใช่ป่ะผมผมก็ไม่ต้องใช้ละนะแต่จริงเอเลนมีตันด้วยนะผม damage นะ อืมก็ประมาณนี้เนาะแต่อย่างว่า Goblin มี heal ไงมีอมตะ heal ด้วย นะไม่เป็นไร นะครับก็วันนี้ครับที่ผมจะมาทำเลยนะวันนี้ผมจะมานั่งเล่น พี วี พี นะครับแค่นี้จริงๆผมมามาจะมาเล่น พี วี พี โชว์แค่นั้นแหละนะเพราะว่า คือ ผมไม่มีอะไรจะทำแล้วจริงๆกับ Ranger ตอนเนี้ยคือผมไม่รู้ผมจะเอา Ranger เก่าจะเอา collabo เก่าผม ผมทำหมดแล้ว นะครับผมไม่มีอะไรจะจะทำแล้วกับเกมเนี้ยจริงๆนอกเสียจากว่าจะนั่งเล่น พี วี พี ไปวันๆแค่นั้นแหละนะครับ อ่ะก็วันนี้อาจจะพิเศษหน่อยนึงที่ว่า วันนี้ผมจะ เอา Brown 13 กลับมาใช้ นะครับผม ถือซะว่าแก้ขัดแล้วกันนะเอามาแก้ขัดตอนที่เรายังไม่มีจอเข้เนาะ คิดดูถ้ามีจอเข้นะ ผมคงป้ายแม็กไปแล้วจริงๆนะถ้าได้จอเข้มาก็ตัดแร่สามแล้วจบเลยนะครับอืม ก็เดี๋ยวเราไปลุย พี พี กันนะครับวันนี้นะ โอเค เอ่อทำไมผมถึงอยู่เพชรสามเนี่ยเออไม่รู้ อืม คือผมไม่ได้ปั่น พี พี ด้วยช่วงนี้นะครับผมคือไม่ว่างนะครับ อ๋อวันนี้จะได้มาปั่นกันนะวันนี้ต้องขึ้นเพชรสองให้ได้นะครับ คือผมยอมรับอะว่าตอนเนี้ยผมหมดมุกที่จะทำอะไรเรนเจอร์แล้วผมไม่รู้ผมจะทำอะไรต่อจริง เอ่อ น่าจะเอาผมกดไป โอเค นะ ก็ถ้าช่วงนี้ผมจะลงคลิป LINE Rangers ช้าก็ ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม เนื่องจากว่าณตอนนี้ผมหมดมุกที่จะทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับ LINE Rangers แล้วนะครับผม แต่ถ้าถามว่าจะมีโอกาสได้กลับไปไลฟ์ไหม ผมคิดว่าน่าจะมีนะ อาจจะไปเร็วๆนี้นะครับผม ถ้าเป็นไปได้นะ เพียงแต่ผมอยากขอเวลาส่วนตัวนิดนึงนะ เดี๋ยวขอเวลาไปเคลียร์อะไรบางอย่างก่อน และอย่างคือช่วงเนี้ย ถ้าผมไลฟ์อ่ะ ผมจะไลฟ์แต่ Fall Guys ไงนะ ผมไม่ได้ ไลฟ์เกมอื่นเลย แทบไม่ได้ไลฟ์ด้วยซ้ำ จริงๆว่าพรุ่งนี้ผมกะจะไปทำเกนชินนะผม เพราะผมไม่ได้ทำนานละนะ โอเค อืม เออ คือ ที่ผมคิดนะ ผมรู้สึกว่า Brown 13 อารมณ์คล้ายๆเหมือนบิวอะนะ โจมตีพื้นที่เพียงแต่ว่า skill นั่นแหละ skill แรก skill แรก ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ skill แรก มันอันนั้นเป็น เอ่อ เดี๋ยวก่อน ผมลืมละ เออ skill แรกนะผม skill แรกเป็น เอ่อ หลบ skill ใช่ปะ ใช่ หลบ skill สามสิบ สามสิบก็น้อยนะ อืม L ยี่สิบหก อืม L ยี่สิบหก max max หมดซะด้วย ไหวไหมเนี่ย อ่ะ ไม่ลองไม่รู้ว่ะ คือต้องดูว่าเราจะสู้คิงคาริสแล้วก็ โคนินพนันของเขาไหวไหมนะครับ ผมไม่กลัวตัวตลกเท่าไหร่นะ ผมไม่กลัวเท่าเจมืดนะครับ อ่าพันละ ฟรีแล้ว อย่างน้อยข้อดีณตอนนี้คืออดีตผมจะได้ดองกบดำไว้ยาวๆเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีไอเดียอะไรที่จะปั้นตัวอะไรต่อแล้วถ้าตราบใดที่ยังไม่มีไม้ดีที่จะเอามาแทนโซเวได้ผมจะไม่นั่นละ ผมจะไม่เอาไปผ่านละนะ หรือเราจะรออย่างเดียวก็คือรอให้มีจอเข้มาเปลี่ยนกับบาร์สิบสามแค่นั้นแหละ เราจะได้ตัดแร่สามตัวทีมสมบูรณ์แบบ ขอแค่ได้จอเข้เกมก็จบแล้วสวัสดีหลักผมบอกเลย เว้นเสียแต่ว่าเดือนหน้าจะมีอะไรที่ ที่พีกว่าจระเข้มาอันนั้นแหละที่ เราต้องมาคิดกันนะครับโอเค รีวายรีวายตอนนี้ผมสัญญากับตัวเองแล้วว่า เอ่อ collabo หน้าหรือ collabo นี้ ถ้า เอ่อแบบตัวเดือไอของ collabo หน้าไม่ดีอ่ะผมจะไปทุ่มอย่างเกียงเดียวแล้วผมไม่สนแล้ว ถ้าไม่มีไม้ ถ้าไม่มีไม้ดีๆไม่ต้องคุยกับผม ผมจะไปทุ่มกับเกียงเดียวแล้วเพราะตอนนี้ผมรู้สึกว่าเอ่อ squad ที่มีอยู่นะตอนนี้ผมรู้สึกโอเคแล้วรู้สึกว่ามันมันลงตัวแล้วขาดแค่ ช่องเนี้ยขาดแค่ตรงเนี้ย จระเข้มาก็ได้ จระเข้มาก็ลงตัวละผมพร้อมทำแม็กได้เลยถ้าถ้ามา คือเกียร์พร้อมอ่ะนะครับ อืมเดี๋ยวนี้ไทกาก็นะฮะอย่างที่พวกคุณเห็นนะเริ่ม ไม่มีความน่ากลัวแล้วนะครับผมแต่ก่อนน่ากลัวเดี๋ยวนี้เบอร์ โอ้ ไปไปมาผมตีถึงเพชรสองแล้วเนี่ยเร็วจัง โอ้คนนี้ โอ้คนนี้ ไอ้ยาไอ้ยา คนคนนี้อืมผมมีเพื่อนเขาอยู่ไอดีสองอ่ะ อ่า ผมผมกลัวตีแล้วโดนด่า <laughs> เอ้ยแต่ผมอยากจะลองอะนะ ไหนก็ไหนละ เดี๋ยวเขาบอกหาว่าป๊อต แต่ผมกลัวนะแบบแบบเฉพาะคนไทยบางคนที่แบบตีไปตีแล้วเราโดนด่านะผมก็กลัวตรงนี้เหมือนกัน คืออย่างที่ผมบอกอะถ้าเป็นคนในกิลผมผมจะกดข้ามหมดเลยผมไม่ตีด้วยซ้ำ เพราะผมจำได้ บางบางทีแจกแต้มด้วยซ้ำไปนะ โอ้แย่ละ อืม ว้าวคุณดู ดูเจมือเขาก่อนนะดูเจมือกับกับโยมีเขานะโอ้โหสุดจัด สุดยอดมากสุดยอดมาก มันมันไม่ใช่ครับคุณดูเวลเดี๋ยวผมผมสู้ไหวเลยจริงๆ มันมันสู้ยากมากจริงๆนะ สู้ยากมากเลยนะคิริวเนี่ย มีคิริวอื่นๆเนี้ยแล้วก็เจอเจมมืดแม่นๆเนี่ยนี่นี่เจมือแม่นนะคิดดูถ้าเขามีโคลินพนันอ่ะโอ้โหหนักเลย เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเออตอนนี้เราเราพอจะยื้อได้ถ้า ถ้าเขากดฟรีเมื่อไหร่แล้ว เรากดอมตะเคียวน่าจะรอดแล้ว เพราะทีมเราก็มีตันนะอย่าลืม นะ ขอแม่นๆ ขอแม่นๆ โอเคโอเคขอแม่นๆ เจอ L สูงๆวันนี้ผมบอกเลยเหนื่อย สู้เหนื่อยนะเพราะเขาปล่อยตัวเร็วมากเลย ไม่ใช่ปล่อยตัวเร็วหรอกก็แร่แร่แร่เยอะเขาเยอะกว่าเรานะ โอเค ดูเหมือนไม่ต้องใช้อมตะนะ โอเค นะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะผม ผมใช้โควต้านี่หมดเลย โอเคใช้หมดแล้วนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็เล่น พี พี ไปสักนิดนึงนะครับผมก็จริงๆผมขอโทษมากมากเลยนะครับที่วันนี้เราไม่มีให้ทำนะครับ วันนี้ก็เลยได้แค่มานั่งตี พี พี เล่นนะครับผมแต่ก็ ถือเป็นเรื่องดีที่เอา Brown 13 มาเทสอีกครั้งหนึ่งก็เลย คิดว่าอืม ก็ยังยังคงต้องการจระเข้อะถ้าในในในตำแหน่งเนี้ยนะผมในตำแหน่งเนี้ยยังไงก็ต้องพึ่งจระเข้นะถ้าจระเข้มาก็ตัดแร่สามนั่นคือสิ่งที่มันมันจะลงตัวแล้วก็หาอะไรก็ได้ที่ที่แทน ว่องไวอ่ะว่องไวอะไรก็ได้ที่ที่จะแทนโซเอได้ในภายภาคหน้าที่มีโลอมตะนะ นั่นแหละ นะครับหรือผมจะทำตัวการบินแม็กก็ได้นะครับผม นะ ส่วนเจสสิก้าแสงก็ค่อยไปค่อยไปนะครับผมกับสายฟรีนะครับ อ่า นะก็ประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับ อย่าลืมนะฝากกดไลค์กด sub ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม